ครับผม ซึ่งวันนี้ก็มาอยู่กับช่องยูคุงกันอีกแล้วนะ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมา แจกรีวิว add-on นะครับ จะเป็น add-on อะไรก็ไปดูคลิปกันเลย เอ๊ะแต่ก่อนจะไปดูคลิปครับ ช่วยกดไลค์แล้วก็ กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วก็ไปดูคลิปกันเลย สำหรับ add-on นี้ก็จะเป็น add-on Parasite หรือว่าปรสิตนั่นเองครับ ก็จะเป็น add-on อัปเดตใหม่ครับ ที่ผู้พัฒนาเขาได้สร้างขึ้นมานะครับ มาเดี๋ยวผมเอาให้ดูเลย เดี๋ยวตัดคลิปไปกันเลยนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เอาไข่พวกปรสิตออกมาหมดแล้วนะ นี่ก็จะเป็นซอมบี้ปรสิตครับ และตัวนี้ก็คือ เจ้าอะไรไม่รู้อะ มันฝรั่งทอดหรือเปล่าไม่รู้ ตัวนี้ครับก็คือ ไอไออันนี้ถีบร่างที่สองของเจ้าตัวนั้นครับ และตัวนี้ก็คือหัวเจ้าวิลเลเจอร์ครับ และตัวนี้ก็คือ เจ้าแกะ แกะปรสิตครับ และนี่ก็คือ เออหมี หมีปรสิตครับ เป็นหมีเจ้าเจ้าหมีปรสิต และนี่ก็คือ อืมอะไรนะ มันเรียกว่าอะไร ผมไม่รู้ครับ ผมไม่รู้จักชื่อมันครับ เฮ้ย เดี๋ยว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  และตัวนี้ก็คือเจ้า เจ้าปรสิตหมาไกลพันธุ์ และตัวนี้ก็คือ แมงมุมครับ มันคือแมงมุมปรสิตครับ ที่ผมรู้มานะ มันคือแมงมุมปรสิต มาไปดูตัวต่อไปกันเลย เดี๋ยวเอาออกก่อน เดี๋ยวมันจะงงครับ มา มาเริ่มตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็น ปรสิตหมาไกลพันธุ์ร่างที่หนึ่งนะครับ และเจ้าหัววัวครับ แล้วก็ ปรสิตอะไรสักอย่างนี่แหละครับ แล้วก็เจ้าไก่ปรสิตครับโหน่ากลัวเลย หมูปรสิตครับ เจ้าเออไม่รู้ผมไม่รู้จักชื่อครับ และนี่คือ คนปรสิตครับ แล้วนี่คือ raptor ครับ เป็นตัวที่แพร่กระจายพวกปรสิตออกไปครับ และตัวนี้ก็คือ อืมปรสิตไก่ตัวเล็กๆครับ โอเคครับ ก็ไปดูตัวต่อไปกันเลย เดี๋ยวเซตเดี๋ยวขอดู เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไม่ตัดครับขี้เกียจตัดครับ โอเคครับ ตัวต่อมาคือน้องด้วงครับ ปรสิตตัวเล็กๆครับ ซึ่งตัวนี้มันแพ้ไฟครับ มันต้องฆ่าด้วยไฟครับ และตัวนี้ก็คืออะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ และตัวนี้ก็คือหมูปรสิตครับ Villager ปรสิตครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือคือจำชื่อไม่ได้ครับ และตัวนี้ก็คือแท่งเสาอะไรสักอย่าง แท่งเสาหัวกะโหลกครับ และตัวนี้ก็คือหัวหมาปรสิตครับ นี่คือ Enderman ปรสิตครับ โอ้โคตรน่ากลัวเลยอะแบบ เฮ้ยหัวมันแบบ โอ้โหโคตรน่ากลัว นี่ก็คือไอตัวนั้นอะร่างร่างที่สอง โอเคมาดูต่อ มามาดูตัวเซตต่อมาใกล้จะหมดแล้วครับ นี่ก็จะเป็นวัวปรสิตครับ และนี่คือ Adaptive Long Arm ครับ มันคือปรสิตร่างกายพันธุ์ครับ Adaptive Long Arm <coughs> Adaptive Long Arm แน่นอนผมจำได้ และนี่ก็คืออืมมันชื่อว่าอะไรนะ ผมจำไม่ได้ นี่คือปรสิตหมาครับ โอเคครับ ก็ add-on ก็มีแค่นี้ครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ก็ ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะครับ ก็เดี๋ยวดู add-on เดี๋ยวดูอาวุธนิดหนึ่ง อาวุธก็ไม่มีครับ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีนี่อยู่ นี่เป็นของเสริมครับ นี่ก็จะเป็นของเสริม เป็น Ender Pearl ที่พังไปแล้วแล้วก็ขนไก่ติดเชื้อครับ ก็ add-on ก็จะมีแค่นี้นะครับ มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยว